สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้พาทุกคนมาเข้าครัวอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาทำอะไร ทุกคนเคยทานอาหารจานนี้ถ้วยนี้ไหมคะ มันจะมีชื่อเรียกว่าไข่น้ำนะคะ ไข่น้ำก็คือมีแตงกวานะคะ แล้วก็ไข่นะคะ ไข่ที่เราได้ตีไว้แล้ว แล้วก็มีต้นหอมนะคะ ใส่ผักชีด้วยก็ได้ แล้วก็จะมีผงปรุงรสนะคะ แล้วก็เกลือ ใครมีซีอิ๊วขาวนะคะ ก็ใส่ได้นะคะ แต่เราว่าจะใส่แม็กกี้นะคะ มีแค่นี้เองนะคะ ไข่น้ำกินตอนแบบถ้ายิ่งไม่สบายนะ ยิ่งกินแบบอาหารถ้วยนี้นะ อยากบอกว่าอร่อยมากๆเลยนะคะ สดร้อนๆ เดี๋ยวเราไปตั้งหม้อกันเลยดีกว่านะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็รอให้น้ำเดือดนะคะ เราจะใช้1 portion นะคะ คือว่าทำแค่1ที่หรือ1ถ้วยสำหรับคนคนเดียวทานนะคะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดแป๊บนึงนะคะ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะ เราจะมาใส่แตงกวาลงไปเลยนะคะ cucumber นะคะ เราชอบซดน้ำนะคะ น้ำก็จะเยอะหน่อยนะ ซดน้ำร้อนๆนะคะ เดี๋ยวรอให้เดือดอีกที ให้แตงกวาสุกแล้วเราก็จะมาปรุงรสนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปนะคะ น้ำเริ่มเดือดแล้ว เรามาปรุงเครื่องกันเลยดีกว่าค่ะ เราจะใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะ ทุกคนคะ แล้วก็เราจะใส่เกลือนิดหน่อยนะ นี่ค่ะ ใส่เกลือลงไปแล้ว แล้วก็แม็กกี้ไปหน่อยนึงนะคะ เพื่อให้ได้รสนะคะ โอเค ถ้าใครมีขิงนะคะ ก็สามารถหั่นหรือว่าซอยใส่ลงไปได้นะคะ จะทำให้น้ำซุปนั้นอร่อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็หอมนะคะ เราไม่ชอบแตงกวาสุกมากนะคะ เราจะใส่ไข่ที่เราตีไว้แล้วนะคะ ลงไป เวลาใส่ไข่ลงไปอย่าไปเทแบบแรงๆนะคะ เพราะว่าไข่นั้นจะไปนอนที่ก้นแล้วก็จะติดก้นหม้อได้นะคะ เราก็ไปช้าๆนะคะ ช้าๆแบบนี้ โอเค นี่นะคะ ไข่เขาก็จะเป็นใยขึ้นมาแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่ โอ้โห น่าทานมากเลย นี่ทุกคน นี่ค่ะ นี่ แล้วก็คนคนคนนะคะ นี่ค่ะ ไข่น้ำนะคะ แล้วเราก็จะใส่ต้นหอมลงไปเลยนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนคะ ไข่น้ำนะคะ รอให้เดือดนิดนึงก็รับประทานได้แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เสร็จเรียบร้อย นี่ค่ะ ไข่น้ำนะคะ เราเรียกไข่น้ำนะคะ เด็กที่อยู่หอนะคะ เด็กนักเรียนที่อยู่หอหรือว่าสาวออฟฟิศทำทานได้นะคะ แบบสบายๆนะคะ เครื่องปรุงไม่ต้องเยอะ แค่มีไข่มีแตงกวา เครื่องปรุงรสแค่นั้นเอง เราบอกแล้วไงคะว่ามันง่ายมาก เป็นเมนูที่ง่าย ๆนะคะทำกินทำทานที่บ้านที่หอที่ออฟฟิศที่โรงแรมก็ยังได้นะคะ ทานร้อนๆ อร่อย ข้าวสวยข้าวต้มได้ หมูหยองอีกได้นะคะ